ทำนายความฝันเลขนำโชคทำนายความฝันเลขนำโชคฝันเห็นนักเรียนคุยกันในส้วมหลายคนฝันเห็นนักเรียนหลายคนคุยกันในส้วมฝันเห็นนักเรียนหลายคนคุยกันอยู่ในส้วมแปลว่าอะไร ฝันเห็นเด็กนักเรียนคุยกันในส้วมแปลว่าอะไร สงสัยแอบไปดูด บุหรี่ดูดยา ฝันเห็นนักเรียนคุยกันในส้วมไม่ใช่ฝันดีค่ะมีคนจ้องจับผิดคุณอยู่มีคนน่ะตามส่องเฟซบุ๊กมีคนจ้องจับผิดมีคนจ้องจับผิดคุณอยู่มีคนตามส่องชีวิตคุณมีคนตามจ่องมีคนตามส่องเฟซบุ๊กตามส่องอินสตาแกรมของคุณให้ระวังตอนนี้มีคนคิดร้าย มีคนคิดร้ายอยากจะกลั่นแกล้งมีคนคิดร้ายอยากจะกลั่นแกล้งเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่สวยแล้วก็มีชื่อเสียง ตอนนี้คุณน่ะ ตกเป็นเป้านินทาว่าร้ายช่วงนี้คุณดวงไม่ดีในเรื่องความรักนะช่วงนี้คุณดวงไม่ดีในเรื่องความรักคนรักเนี่ยเข้าใจผิดในตัวคุณคนรักเข้าใจผิดในตัวคุณ ศัตรูของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีวิชาการความรู้ดีเขาอิจฉาเพราะว่าคุณน่ะรวยกว่า เขาอิจฉาเพราะว่าคุณน่ะร่ำรวยฐานะดีกว่าคุณเป็นคนที่ หาเงินเก่ง คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งคุณเป็นคนที่ฉลาดเข้มแข็งหาเงินเก่ง มีดวงจะหาเงินก้อนโตได้ฝันเห็นกลุ่มนักเรียนคุยกันในส้วมแปลว่ามีคนอิจฉาริษยาในความสามารถ มีคนอิจฉาริษยาในความสามารถความเด่นดังมีชื่อเสียงของคุณคุณมีเกณฑ์น่ะที่จะได้ซื้อรถมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตมีเกณฑ์จะซื้อรถมีเกณฑ์จะซื้อรถมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงานค่ะแล้วคุณน่ะเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางด้านเป็นคนที่สวยและฉลาด เลขนำโชค2 8 2 8 1 2 8 1รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นรับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดสนใจกรุณาไลน์ติดต่อมาเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิป เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ ไลน์ปัญญา599กับเอ๋ทารอต24 PANYA 599 PA panya599 กับ aetarot24 aetarot24 ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดสนใจกรุณาไลน์ติดต่อมา รับดูดวง 10 คำถาม 200 บาท จะถามเรื่องเพื่อน ถามเรื่องความฝัน ถามได้หมด รับดูดวงโหราศาสตร์ไทย 300 บาท รับดูดวงลายมือกับไพ่ 500 บาท ท่านที่สนใจกรุณาเข้าไปดูข้อมูลที่ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ